สวัสดีครับผมกันครับธนธรน้ำจันทร์ครับ
สวัสดีครับ ผมบอมเนติธรอินทนนท์ครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับเราพาแฟนบอลนะครับผมแล้วก็นักฟุตบอลทั้งสองคนของเรานะครับ มากันที่ร้าน FOH Coffee นะครับผม Full of Happiness นะครับซึ่งเป็นร้านกาแฟบรรยากาศดีสวยงาม นอกจากกาแฟแล้วยังมีเบรคฟาสต์อาหารอื่นๆนะครับผมอีกมากมายนะครับผมเหมาะกับการมานั่งชิลพบปะผู้คนนะครับผม
สำหรับแฟนบอลที่ถือบัตร Warrior Card เมื่อมาที่ร้าน FOH Coffee แสดงบัตรรับส่วนลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งเครื่องดื่มขนมและอาหาร หรือแฟนบอลของทีม เพียงสวมเสื้อ Lamphun Warriors ฤดูกาลใหม่นี้จะได้รับส่วนลดเครื่องดื่มแก้วละ สิบบาท เงื่อนไขเป็นไปตามที่ร้านกำหนด
เรามาเข้าคำถามแรกกันเลยนะครับ ก็ทั้งคู่เนี่ยอายุเท่ากันนะครับผมแถมยังเป็นน้องเล็กสุดด้วยในทีม
ก็เข้ามาในทีมตอนแรกก็รู้สึกว่ากดดันครับ เพราะว่ามีแต่พี่ๆในทีมที่เขามีประสบการณ์แล้วก็อายุเยอะกว่า พอเข้าไปในทีมรุ่นพี่เขาก็ดูแลต้อนรับอย่างดีครับ
ครับก็เป็นครั้งแรกครับที่ร่วมงานกับคนอายุมากกว่าค่อนข้างเยอะครับก็ผมก็อยู่แต่กับวัยเดียวกันในรุ่นเยาวชนนะครับก็เป็นครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็รู้สึกว่าพวกพี่ๆเขามีประสบการณ์ที่ดีแล้วก็มีคุณภาพกันอยู่แล้วครับมีประสบการณ์ในไทยลีกกันทุกคนเลยครับ ก็รู้สึกว่าตัวเองยังต้องเรียนรู้อะไรอีกหลายอย่างครับก็เป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นแล้วก็กังวลนิดหน่อยครับเพราะว่ายังไม่รู้ว่า กลับมาเล่นที่ไทยแล้วจะเป็นยังไงเพราะว่าผมอยู่ยุโรปมาห้าปีคุณภาพของไทยลีกครับทีมของไทยลีกมีคุณภาพอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็มีความกังวลตื่นเต้นแล้วก็อยากที่จะเรียนรู้พัฒนาเร็วๆครับจากรุ่นพี่ในทีมครับผม
ไทยลีกมันมาตรฐานเลยก็การเล่นมันสูงกว่าลีกอื่นๆครับฉะนั้นผมก็ต้องปรับตัว แล้วมีรุ่นพี่คอยที่แบบสอนหรือว่าบอกผมว่าต้องทำยังไงยังไง ผมก็พยายามจะปรับตัวแล้วอยู่ไทยลีกให้ได้ครับ
ถ้าพูดถึงรุ่นพี่ในทีมอะครับผมน้องๆมองเห็นใครเป็นไอดอลบ้างครับ
ผมเป็นพี่เจครับ เขามุ่งมั่นสู้ตลอดครับ เขาเต็มที่ตลอดครับ
ได้เรียนรู้อะไรจากพี่เจบ้างครับ
ก็การเล่นบอลนี่แหละครับ
ถูกครับถูกถูกถูก
โอเคครับ
ลูก้าครับทักษะการครองบอลที่ดีครับแล้วก็ เหมือนเขาเป็นกองหน้าธรรมชาติเลยครับมีทักษะการยิงประตูที่แบบผมอยากเรียนรู้จากเขามากครับ
มีอะไรอยากฝากบอกพี่ลูก้านะครับผ่านคลิปนี้บอกได้เลย
บ่นเป็นภาษาอังกฤษบ้างครับฟังภาษาบราซิลไม่รู้เรื่องครับ
น้องบอมครับมีอะไรอยากฝากบอกพี่เจบ้าง
พูดบ้างครับพี่เจ
ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในทีมนะพี่ๆคนไหนที่เป็นแบบตัวโจ๊กในทีมเลยอะ
พี่โป้ครับ
พี่โป้ครับ
พี่โป้ อำตลอดเลยฮะ
มีเรื่องอะไรที่แบบว่าเขามาอำเราสองคนไหม
นี่น่าจะเยอะ <laughs> บอมน่าจะโดนเยอะ
เขาบอกหน้าผมเหมือนโจซิงฉือครับ พี่เคยดูคนเล็กหมัดเทวดาไหมครับ
จะถามว่าถ้าสมมุติวันหนึ่งได้รับโอกาสในการลงสนามครับผมอยากจะพูดอะไรกับแฟนบอลในวันที่เราได้ลงสนามเราอยากจะทำอะไรในวันที่เราได้ลงสนาม
ก็คงจะเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นแล้วก็ตั้งตารอครับก็จะทำให้เต็มที่โชว์ศักยภาพของตัวเองให้ดีที่สุดครับแล้วก็ทำผลงาน ให้ดีที่สุดแล้วก็พาทีมชนะครับ
ก็ผมก็จะพยายามเต็มที่ครับอยากให้แฟนๆก็เข้ามาช่วยให้กำลังใจผมครับถ้าถึงวันนั้นนะครับ
ก็อยากให้แฟนบอลทุกคนนะครับชาวลำพูนนะครับมาเชียร์กันที่สนามแม่กวงสเตเดียมนะครับ มากันเยอะๆเลยนะครับพวกผมก็คิดว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับชมเกมแล้วก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ก็อยากให้มาเชียร์กันเยอะๆนะครับก็พวกผมในทีมกำลัง ทำเต็มที่อย่างสุดความสามารถครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ทุกช่องทางของ Lamphun Warriors ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ